สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ T Sports 10 พอดแคสต์กีฬาที่เข้าใจง่าย เข้าเป้า และเข้าถึงทุกมุมมอง วันนี้เรามาเจาะลึกหัวข้อที่แฟนวอลเลย์บอลหลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ ไทยเจอเกาหลี ใครจะชนะ
หัวข้อนี้แหละค่ะ ที่หลายคนอยากรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเห็นผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมในรายการต่างๆ ใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับคุณ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกทุกแง่มุม ไม่ให้พลาดแม้แต่จุดเดียว มาดูภาพรวมผลงานล่าสุดของทีมที่เรากำลังพูดถึงกันก่อนเลยดีกว่าครับ จากผลการแข่งขันที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าฝรั่งเศสชนะบัลแกเรียครับ ไทยของเรานี่แหละครับที่ชนะฝรั่งเศส แต่ว่าไทยก็แพ้บัลแกเรียไปเหมือนกันนะครับ ส่วนเกาหลีล่ะครับ พวกเขาชนะบัลแกเรีย
และเกาหลีก็แพ้ฝรั่งเศสค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แปลว่าอะไรคะคุณ
แปลว่าทุกทีมมีแพ้มีชนะกันเป็นทอดๆเลยครับทำให้เกมไทยปะทะเกาหลีที่ยังไม่เจอกันเนี่ย กลายเป็นแมตช์ที่น่าจับตามองสุดๆ ชนิดที่ว่าห้ามกระพริบตาเลยนะครับ
ช่วงที่ 2 วิเคราะห์แบบเปรียบเทียบอ้อมๆ มวยวัดหรือมวยจริง
และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของแต่ละทีม เมื่อเราลองวิเคราะห์แบบเปรียบเทียบอ้อมๆนะครับ
ใช่ค่ะ ลองดูแบบนี้นะคะ ไทยชนะฝรั่งเศส และฝรั่งเศสชนะเกาหลี ถ้าตีความตรงๆแบบนี้ มันก็เหมือนจะบอกว่าไทยดูเหนือกว่าเกาหลีใช่ไหมคะคุณ
ฟังดูเหมือนจะใช่ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะในอีกด้านหนึ่ง ไทยแพ้บัลแกเรียครับ แต่เกาหลีกลับชนะบัลแกเรีย ถ้าดูจากตรงนี้มันก็เหมือนจะบอกว่าเกาหลีอาจเหนือกว่าไทยได้เหมือนกันนะครับคุณ
นี่แหละค่ะ คือสถานการณ์ที่เราเรียกว่า เชื่องสามเส้น หรือการตีความทางอ้อมที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง มันทำให้เรายังฟันธงไม่ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ว่าใครกันแน่ที่เหนือกว่ากัน
ใช่แหละครับ แต่ถึงแม้จะมีความซับซ้อนในเรื่องของผลการแข่งขันทางอ้อม แต่เรามีข้อมูลสำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ และนี่แหละครับ คือไม้เด็ดที่จะทำให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ นั่นก็คือ สถิติการเจอกันจริงของทั้งสองทีมนั่นเองครับ ไทยและเกาหลีเคยเจอกันมาแล้วรวมทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันครับ
และรู้ไหมคะว่า 5 ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ย ไทยชนะรวดค่ะ แถมยังชนะด้วยสกอร์ 3-0 ทุกครั้งเลยนะคะคุณ มันแปลว่าอะไรคะคุณ มันแปลว่าไทยเคยเหนือกว่าแบบชัดเจนมาตลอด
แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าในครั้งที่ 6 สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ เพราะไทยแพ้เกาหลีไปด้วยสกอร์1-3 นั่นหมายความว่าถึงแม้เราจะเคยเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่เกาหลีก็เริ่มตีตื้นขึ้นมาได้ในแมตช์ล่าสุดนั่นเองครับ มาถึงช่วงสรุปวิเคราะห์และความน่าจะเป็นกันแล้วครับ แม้ว่าเราจะแพ้เกาหลีในแมตช์ล่าสุดนะครับ แต่ถ้าเรามองสถิติโดยรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ ไทยชนะ 5 จาก 6 ครั้งที่เจอกัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 83.33%เลยนะคะ และส่วนใหญ่ก็เป็นการชนะแบบขาดลอยอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ เราจึงประเมินว่า
โอกาสชนะของไทยในนัดหน้า 75%ค่ะ
ส่วนโอกาสชนะของเกาหลีเราให้ที่ 25%ครับ เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ถ้านัดหน้าไทยเจอกับเกาหลีอีกครั้ง แม้จะประมาทไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มเก่า และสถิติจริงที่เรามีมาทั้งหมด ผมบอกได้เลยว่า
ไทยยังคงได้เปรียบกว่าแน่นอนค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าใครจะชนะกันแน่ ไทยหรือเกาหลี คอมเมนต์หรือแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง T Sports 10 ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราในทุกช่องทางที่คุณสะดวกนะคะ
เจอกันใหม่ในตอนหน้ากับวิเคราะห์เกมให้ถึงแก่น สนุก เข้าใจง่าย สไตล์เราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ